คนที่ช่วยตัวเองบ่อยเกินไป การที่ช่วยตัวเองบ่อยๆเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่ช่วยตัวเองเลยเป็นระยะเวลานานก็สามารถที่ทำให้เป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้เหมือนกัน ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับจะเป็นภาวะที่ไม่แข็งตัวหรือแข็งตัวได้ไม่เพียงพอที่จะร่วมกิจกรรมเพศนะครับและอาจจะมีอาการหลังเร็วอ่อนเพลียหรือว่าปวดเอวร่วมด้วยนะครับศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเรียกว่าหยางเหวยเกิดโดยที่อินหยางชี่เลือดพร่องนะครับแล้วก็จะมีตับขึดขัดหรือว่าความชื้นสะสมในร่างกายและไตพร่องที่ทำให้เกิดภาวะนี้ได้ครับสถิติอัตราการของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับอายุ 40 เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 70% ที่จะเป็นภาวะนี้แล้วส่วนของเพศชายอายุ 10 20 30 ถึง 80 รวบรวมทั้งหมดเลยของเพศชายนะครับจะมี 40% ที่จะเป็นภาวะนี้ หลักๆอาจจะมี6สาเหตุนะครับ 1 คือผลข้างเคียงของการทานยาอย่างเช่นยาซึมเศร้าหรือว่ายาของไวอาก้าส่วนที่ 2 โรคที่จะกระทบกับประสาทและหลอดโลหิตเช่น เบาหวานหรือว่ากระดูกมีปัญหาทำให้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็สามารถทำให้เป็นภาวะนี้ได้เหมือนกันครับ 3. สภาพทางจิตใจเช่นคนที่เป็นซึมเศร้าก็มีโอกาสเยอะที่จะเป็นภาวะเหล่านี้นะ 4. การทำศัลยกรรมอันนี้คือหมอต้องเตือนทุกท่านเลยที่จะทำศัลยกรรมกับอวัยวะเพศชายนะครับหลายคนที่มาหาหมอเนี่ยจะมีคนที่ใส่ลูกมุกคือกลมๆที่อวัยวะเพศชายแต่หมอไม่ค่อยแนะนำให้จะทำเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำร้ายเส้นประสาทและหลอดโลหิตของอวัยวะเพศชายนะครับต่อไป 5. การใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นสูบบุหรี่นอนหลับดึกหรือว่าดื่มเหล้าก็มีโอกาสที่จะทำให้เป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพเพศได้นะครับแล้วจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่ช่วยตัวเองบ่อยเกินไปแล้วก็คนที่ไม่มีการร่วมกิจกรรมทางเพศหรือว่าคนที่ไม่ช่วยตัวเองเลยเป็นระยะเวลานานก็สามารถทำให้เป็นภาวะนี้ได้เหมือนกันนะครับข้อที่ 6 คืออายุเพิ่มขึ้นอันนี้คือหมอต้องบอกเลยว่ายิ่งอายุเพิ่มขึ้นยิ่งเป็นภาวะง่ายแล้วถ้าถึงอายุ 80 แล้วเนี่ย 100% ทุกคนจะเป็นภาวะนี้ครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ายังไงถึงจะเรียกเป็นภาวะนี้นะครับหมอต้องบอกก่อนว่าคือภาวะนี้แข็งตัวไม่ได้ถึง 3 นาทีเป็น 3 เดือนขึ้นไปหรือว่าไม่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมทางเพศได้ปกติอันนี้คือถือว่าเป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ ในการรักษาภาวะนี้แพทย์แผนจีนจะมี2ทางนะครับการทานยาจีนและการที่ฝังเข็มใช้ลมยานะครับถ้าฝังเข็มลมยาเนี่ยจะใช้จุดตรงที่ท้องน้อยตรงที่หลังแล้วก็ตรงที่ขาจะมีจุดกวนเหวียนเซินชูซันเจาแล้วแต่หมอวินิจฉัยนะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วความถี่ของการที่มีกิจกรรมทางเพศขนาดไหนกี่ครั้งถือว่าเยอะหรือว่าน้อยนะครับ หมอจะสอนวิธีหนึ่งก็คือว่าคูณ 9 สมมุติอายุ 20 ใช้ตัวเลขข้างหน้าตัว 2 คูณ 9 จะเป็น 18 18 เนี่ยแยกแบ่งเป็น 10 กับ 8 นะ 10 นี่คือวัน 8 นี่คือครั้ง หมายความว่าใน 10 วันเนี้ยจะมี 8 ครั้งได้ อันนี้คือถือว่าปกติ ถ้าน้อยกว่านี้อันนี้คือไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้ามีมากกว่านี้อาจจะส่งผลไปกระทบกับการที่จะมีการเสี่ยงที่จะเป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศค่อนข้างมากขึ้นนะครับ